เปิด สาม ออปชั่นโควต้าต่างชาติ ลาวลีกวันฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก สหพันธ์ฟุตบอลแห่งชาติลาว ได้ออกประกาศกฎโควต้าผู้เล่นต่างชาติสำหรับการแข่งขันลาวลีกวันฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก อย่างเป็นทางการ โดยปีนี้มีการปรับรูปแบบครั้งสำคัญ เปิดทางให้แต่ละสโมสรเลือกใช้ได้ สาม ออปชั่น ตามความเหมาะสมของงบประมาณและแผนการเสริมทีม เพื่อยกระดับคุณภาพการแข่งขัน และสร้างความยืดหยุ่นให้กับทุกสโมสร การปรับกฎครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อเปิดโอกาสให้แต่ละทีม สามารถจัดทัพได้อย่างหลากหลาย ทั้งการใช้ผู้เล่นอาเซียน ผู้เล่นจากนอกทวีปเอเชีย หรือผู้เล่นในชาติสมาชิก เอ เอฟ ซี ซึ่งจะช่วยให้ลีกมีความเข้มข้นมากขึ้น และเพิ่มโอกาสให้แฟนบอลได้เห็นนักเตะฝีเท้าดี จากหลายประเทศมาวาดลวดลายในลาวลีกวัน ออปชั่นที่ หนึ่ง ใช้เฉพาะผู้เล่นอาเซียน ส่งผู้เล่นอาเซียนได้สูงสุด หก คน และสามารถลงสนามพร้อมกันได้ทั้ง หก คน ไม่ต้องใช้เอกสารเดินบัญชีธนาคาร แนวทางนี้เหมาะกับสโมสรที่ต้องการดึงนักเตะฝีเท้าดีจากประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน เช่นไทย เวียดนาม หรือกัมพูชา ซึ่งมีค่าใช้จ่ายไม่สูงมาก และสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ง่าย ออปชันที่ สอง ใช้ผู้เล่นนอกทวีปเอเชีย ส่งผู้เล่นต่างชาติได้สูงสุด หก คน ผู้เล่นจากนอก เอ เอฟ ซี สี่ คน ผู้เล่นเอเชีย หนึ่ง คน ผู้เล่นอาเซียน หนึ่ง คน ลงสนามได้สูงสุด ห้า คนต่อเกม ไม่ต้องใช้เอกสารเดินบัญชีธนาคาร ออปชันนี้เหมาะสำหรับสโมสรที่ต้องการสร้างความแตกต่างในเชิงคุณภาพ ด้วยการดึงผู้เล่นจากลีกยุโรปอเมริกาใต้หรือแอฟริกา เข้ามาช่วยยกระดับมาตรฐานการเล่นของทีม ออปชันที่ สาม ใช้เฉพาะผู้เล่นเอเชีย ส่งผู้เล่นต่างชาติได้สูงสุด สิบ คน ต้องเป็นนักเตะจากชาติสมาชิก เอ เอฟ ซี เท่านั้น ลงสนามได้สูงสุด ห้า คนต่อเกม หากไม่มี เอ เอฟ ซี License ต้องแสดงรายการเดินบัญชีธนาคารมากกว่า สามพัน ล้านกีบ ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ ด้วยการเปิดทางเลือก สาม รูปแบบนี้ทำให้ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ของลาวลีกวันมีความน่าสนใจและท้าทายมากขึ้น เนื่องจากแต่ละสโมสรจะต้องวางแผนอย่างรอบคอบในการเลือกใช้ออปชันให้เหมาะสมกับแนวทางของทีม และงบประมาณที่มีอยู่ เพื่อสร้างความได้เปรียบในสนามแข่งขัน แฟนบอลลาวและภูมิภาคอาเซียน เตรียมรอชมได้เลยว่าทีมไหนจะเลือกเส้นทางใด และนักเตะต่างชาติจากชาติไหน จะกลายเป็นดาวเด่นของฤดูกาลใหม่นี้